ลายแล้วสังคมมันแย่แล้วพิการแล้ว เราก็จะมารวมตัวกันติดและแก้ปัญหา
ครับ เอ่อถ้างั้นเนี่ยผมกลับเรียนถาม เรื่องที่ผมคิดว่าเป็นคือเป็นคนบอกว่าคนไทยชอบสะเดาะเคราะห์มากกว่าวิเคราะห์นะฮะ
ที่จริงคนที่โดนมนต้องมนเนี่ยนะด้วยเหตุปัจจัยของคนเนี่ย
เช่น เช่น
มันมาจากคำว่าปัญญาอ่อนนะ
เอาจริงๆมันมีไหมฮะไอ้ไสยดะไสยศาสตร์มนต์ดำอาคมเวทมนต์อะไรพวกนี้มีไหมฮะ
เออฉันเชื่อในพุทธานุภาพเชื่อในธรรมานุภาพ
ธรรมานุภาพสังฆานุภาพ
เชื่อในสังฆานุภาพแล้วก็เชื่อในจิตตานุภาพ
ครับ
จบ
ผมผมอยากกลับเรียนถามเช่นว่าบางคนบอกว่า เรื่องการเชื่อดวงเชื่อเช่นดวงเมืองจะเกิดนั้นเกิดนี้เพราะว่าดูจากพฤติกรรมของคนนั้นคนนี้รวมๆกันแล้วมันจะเกิดวิบัติอย่างนั้นอย่างนี้
ดวงเมืองเนี่ยมันมาจาก
เราจะเชื่อหรือไม่เชื่อ
มันดวงเมืองเนี่ยคุณมันมาจากคนดีหมื่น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 คนรวมกันก็เป็นดวงเมือง และคนชั่วโจรห้าร้อยรวมรวมกันหมื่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 นคนรวมตัวกันก็เป็นดวงเมือง ที่ปัญหาอยู่ว่าในขณะนั้นเวลานั้นคนดีมากกว่าคนชั่วหรือคนชั่วมากกว่าคนดี ถ้าคนดีมากกว่าคนชั่วดวงเมืองขณะนั้นก็รุ่งเรืองเจริญ แต่ถ้าคนชั่วมากกว่าคนดี รวมตัวกันเยอะ ดวงเมืองขณะนั้นก็ต่ำทราม
ครับ
ตกต่ำ
อันนี้มันเป็นกฎแห่งกรรมที่ชัดเจนอยู่แล้ว
เออนั่นแหละคือดวงเมือง
ครับรวมทั้งดวงเราด้วย
ดวงเมืองก็คือดวงเราเราเป็นคนกระทำก็บอกแล้วว่าคนดีรวมกันเป็นหมื่นหมื่นแสนแสนล้านล้านดวง
ดวงทุกคน ครับ
รวมตัวกันมันก็ทำให้เกิดดวงเมือง
ครับ สาธุครับ เอ่อมีคำถามปุจฉาครับ
วิสัชนา
จิตที่สว่างแบบพระอาทิตย์สีเลือดมีลักษณะอย่างไรควรพัฒนาปรับปรุงอย่างไร
จิตที่สว่างดังพระอาทิตย์สีเลือดเนี่ยมันมันมีลักษณะยังขมุกขมัวอยู่ มันยังเปล่งแสงไม่ได้เต็มที่ จิตระดับนี้ก็ยังมีราคะโทสะโมหะอวิชชาตัณหาอุปาทานครอบงำจิตอยู่ แต่มันก็ยัง ยังไม่หนาถึงขนาดมองไม่เห็นแสง มันก็ยังดีกว่าจิตที่ เหมือนดั่งก้นหม้อ รู้จักป่ะ เออเราหุงข้าวด้วยฟืนนะแล้วก็งัดก้นหม้อมาดูมันสีอะไรแบบนั้นประมาณนั้นน่ะ
คำถาม
จบ
ถูกครับ เอ่อ อันนี้น่าจะเป็น ข้อ เกี่ยวกับเรื่องของพญานาคนะครับบอกว่าที่พญานาค มีไหมครับที่พญานาคในเมืองบาดาลตั้งจิตมาอุบัติในมนุษย์ภพแล้วบวชเป็นพระภิกษุสร้างบารมีธรรมเพื่อจะเป็นพุทธเจ้าในเบื้องหน้าและอันที่สองคือถามว่าผมอยากทราบจริงๆครับว่าพญานาคมีจริงไหมครับหลวงปู่ช่วยให้ความกระจ่างหน่อยครับผมเห็นคนอีสานเขาเชื่ออย่างนั้นแต่ไม่กล้าพิสูจน์
เอ้าเขาก็พิสูจน์กันมาแล้วนี่พญาชโดอ่ะ
พระดาอะไรนะพญาอะไรนะ
พญาชโด
ปาเชโดอชโดนะ
ปาชโด ที่จริง
พญาชโด
ถามว่าในตำนานมีพญานาคไหมมีไหม
มีฮะ
เออ เราเชื่อพระพุทธเจ้าก็ต้องเชื่อว่าพญานาคมี เพราะเมื่อพระพุทธเจ้ามีไหมล่ะ พระพุทธเจ้ามีท่านก็ตรัสสรรเสริญพญานาคมุจลินว่าเป็นพญานาคตนหนึ่งที่มาพิบาลท่าน
แล้ว ตั้งจิตอธิษฐานจะเป็นพระพุทธเจ้าองค์ต่อไป ต่อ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 ไปอาจจะเป็นไปได้เหมือนกัน
คงจะยากด้วยเหตุผลว่าพญานาคมักจะขี้เกียจ
ร้อยปีตื่นทีอะไรเงี้ยครับ
เออนอนนานพระพุทธดรหนึ่ง
ก็ มหากัปนะฮะท่านดอน
ตื่นทีสะดุ้งหนึ่ง คือนอนหลับครั้งหนึ่งก็เป็นหนึ่งพุทธันดรนะ
ห้าพัน หรือแสนสี่สงไขยแสนมหากัป
หนึ่งพุทธันดรก็ พระพุทธเจ้าองค์หนึ่งอ่ะ
โอ้สี่อสงไขยแสนมหากัป
ใช่ นอนหลับครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นจะไปบำเพ็ญตอนไหนอ่ะ จะยาก คงจะเป็นพระพุทธเจ้าองค์สุดท้ายแหละของจักรวาล กว่าจะได้
เอ๊ะมีการนั่นไหมฮะหลังจากพระศรีอานแล้วเนี่ย ใน อะไรนะฮะพุทธ เอ่อก็เรียกอะไรฮะ พุทธกัป
ทำไม
จะมีอื่นๆอีกไหมฮะ
เดี๋ยวเจอแล้วจะถามให้ เดี๋ยวเจอแล้วจะถามเลย
สาธุครับ
จบ
ครับปุจฉาครับ
วิสัชนา
อารมณ์วิตกวิจารเป็นอย่างไรนิโรธควรทำให้แจ้งจะทำอย่างไร
วิตกก็คือตรึกวิจารก็คือตรองอ่ะ เหมือนกับเรา เอ่อคนที่เป็นคนขี้วิตกกังวลนะ แต่วิตกกับกังวลเนี่ยมันจะต่างกับความว่าวิตกวิจารนะหรอ วิตกวิจารเนี่ยมันเป็นอารมณ์ของกรรมฐานเป็นอารมณ์ของฌาน
อืมบางทีเข้าใจว่าเหมือนบางคนฟังเหมือน
มันไม่ใช่วิตกกังวลไอ้วิตกกังวลนี่
คิดฟุ้งซ่าน
หัวกูไม่กลับสักทีอะไรเงี้ย
คิดฟุ้งซ่านคิดมากเลย
เอออย่างนี้เขาเรียกวิตกกังวลซึ่งมันจะแตกต่างจากคำว่าวิตกวิจารไอ้วิตกวิจารเนี่ยมันมีอารมณ์เดียววิตกกังวลนั่นมันหลากหลายอารมณ์มาก รวมตัวกันอยู่เดี๋ยวก็เรื่องนั้นเดี๋ยวก็เรื่องนี้เดี๋ยวก็เรื่องนู้นแต่วิตกวิจารเนี่ยมันมีอารมณ์เดียวก็คืออารมณ์แห่งกรรมฐาน วิตกวิจารในในกองแห่งกรรมฐานนั้นๆอย่างนี้เป็นต้น นิโรธคือความพ้น ความเข้าไปสู่ความเข้าไปสู่แปลโดยตามตัวเข้าไปสู่สภาวะแห่งความพ้น จากอำนาจแห่งฌาน จบ
สาธุครับ ก่อนที่จะไปหมวดสุขภาพเนี่ยผมเห็นเมื่อสักครู่นี้มีวันมีกำหนดการมีวันเกิดเจ้าแม่กวนอิมด้วย หลวงปู่จะทำกิจกรรมอะไรฮะ
อ๋อก็คงเป็นกิจกรรมวันที่สามสิบ ใช่ไหม
สามสิบสามสิบฮะวันเสาร์ที่สามสิบมีนา
เอ่อ วันเสาร์ที่สามสิบมีนาก็มีกิจกรรมเจริญพระพุทธมนต์ธรรมจักรกับปวัตตนสูตร
ผมแจกมหาทาน
แล้วก็ ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับบรรพบุรุษแล้วก็อนุโมทนาในกุศลกรรมของพระมหาโพธิสัตว์
คือเอ่อถ้าถ้าเอาหลักว่าพระโพธิสัตว์คือผู้ทำคุณประโยชน์ให้กับแต่ว่าให้กับสรรพสัตว์นะครับไม่มีที่สุดไม่มีประมาณแต่แต่แตกต่างจากพระอรหันต์คือพระอรหันต์ก็ปฏิบัติกรรมฐาน
อืม
แล้วก็มุ่งนิพพานมุ่งหลุดพ้น
อืม
แต่พระโพธิสัตว์ก็ต้องเวียนว่ายอยู่ในภพภูมิแห่งพระโพธิสัตว์ด้วยหรือไม่หรือว่า
เอ่อเวียนว่ายอยู่ในภพภูมิของพระโพธิสัตว์แล้วก็เวียนว่ายอยู่ในมนุษย์โลก แล้วก็ที่อยู่แห่งสรรพสัตว์ พระโพธิสัตว์ เอ่อเล็กที่สุดจะเกิดเวียนว่ายเล็กที่สุดไม่ ไม่ไม่เล็กกว่า คือใหญ่ที่สุดไม่ใหญ่กว่าช้างเล็กที่สุดก็คือไม่เล็กกว่านกกระจอก
เหมือนพระผู้มีพระเจ้าเมื่อครั้งเสวยพระชาติเป็นพระโพธิสัตว์แล้วก็เล่าให้ฟัง
เป็นพญานกคุ้มอะไร
ไปแล้ว
ดังนั้นการเวียนว่ายตายเกิดคือเมื่อเราเชื่อว่าพระโพธิสัตว์ท่านเป็นผู้ใหญ่ท่านเป็นผู้มีเดชมีศักดิ์ศรีเป็นผู้มีสง่าเป็นผู้มีตบะ เป็นผู้มีอำนาจและเป็นผู้มีความเที่ยงธรรมเป็นผู้มีความเมตตา เราก็ เป็นปุถุชนคนธรรมดาที่อ่อนแอ อยากอยู่ใกล้กับผู้ที่มีบุญคุณงามความดีไหมล่ะ
อยากอยู่
เมื่ออยากอยู่เราก็ หาวิธีการที่จะทำอุปการะคุณตอบแทนอุปการะคุณหรือทำปฏิคมหรือทำปฏิสันถาน ต่อท่านผู้มีเดชมีศักดาผู้มีบารมีด้วยเหตุปัจจัยที่เราสามารถจะทำได้ตามอัตภาพ
ถ้าถ้าผมมองง่ายๆว่าพระโพธิสัตว์ก็คืออาจจะไม่ใช่ไม่ใช่พระที่ต้องปฏิบัติรักษาศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อในรูปแบบ
ได้ไหม
ก็ได้ใช่ไหมฮะก็คือหมายเป็นคนทั่วไปที่สามารถที่จะตั้งจิตอธิษฐาน
พระโพธิสัตว์เนี่ยมัน มันมีเป็นขั้น
เป็นพระโพธิสัตว์ได้ไหมฮะเช่นว่ามหาเศรษฐีทำบุญใจบุญช่วยสร้างโบสถ์บริจาคทานสมมติอย่างเงี้ยฮะ
ก็ยังไม่ได้จัดว่าเป็นพระโพธิสัตว์
ต้องต้องยังไงฮะต้องตั้งจิตอธิษฐานหรือว่าต้องต้องบำเพ็ญบารมีสิบอย่าง
ผู้ที่ปรารถนาเป็นพระโพธิสัตว์ก็ต้องปฏิบัติอยู่ในโพธิสัทธาทั้งสิบประการก็คือเริ่มต้นจากทานศีลเนกขัมมะปัญญาวิริยะขันติสัจจะอธิษฐานเมตตา
ทาน ขันติสัจจะอธิษฐาน เมตตา
แล้วก็อุเบกขา
ก็คือทานบารมีก็คือทศบารมี
แล้วยังมีมหาปณิธานอีกในการดำรงชีวิตเพื่อจะอยู่ปลดเปลื้องสรรพสัตว์เพื่อช่วยเหลือสรรพสัตว์แล้วก็เพื่อนำสัตว์ที่เป็นทุกข์ให้เป็นสุขอย่างนี้เป็นต้น
ฮะ
แล้วก็จะเรียนรู้ศึกษาพระธรรมคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า ให้รู้ร่วงให้แจ่มแจ้ง
เพราะฉะนั้นพระพระอรหันต์จะเป็นพระโพธิสัตว์ด้วยก็ได้แต่พระโพธิสัตว์อาจจะไม่ใช่พระอรหันต์
ไม่ได้ พระอรหันต์เป็นพระโพธิสัตว์ไม่ได้พระโพธิสัตว์อาจจะเป็นอรหันต์ได้
อืม
เช่นพระมหากัจจายนะเคยเป็นพระโพธิสัตว์จนมีพระวรกายมีรูปกายคล้ายพระพุทธเจ้าจนคนทักผิด
ส่วนท่านเนรมิตตัวเองให้อ้วนปุกปุย
ท่านก็เลยเนรมิตกายให้กลายเป็นคนอ้วน เป็นผู้มีรูปร่างอันแตกต่างผิดแผกจากพระผู้มีพระภาคเจ้า เพราะอดีตท่านสั่งสมอบรมบารมีเป็นพระโพธิสัตว์ แล้วท่านก็เลยเบื่อ ในการเวียนว่ายตายเกิดแล้วก็ลา ลาออกจาก พุทธพุทธันดรมาเป็น มาเป็นพุทธสาวก
ซึ่งซึ่งอันเนี้ยผมคิดว่าคนก็มองคือคือทางจีนเนี่ยเขาพยายามจะวาดภาพของพระศรีอริยเมตไตรหนึ่งคือเขาบอกว่าเป็นพระที่จะอุบัติขึ้นหรือเกิดขึ้นในแผ่นดินจีนก็คือมีลักษณะคล้ายๆพระมหาสังพระพระสังกัจจายลักษณะเนี้ยซึ่งจริงๆไม่ไม่ใช่องค์เดียวกันถูกไหมฮะหรือว่า ถูกพยากรณ์ว่าจะเป็น
ที่จริงคำว่าพระศรีอริยเมตไตรเนี่ย ทุกประเทศมีนะคุณเกาหลีก็มี ญี่ปุ่นก็มี อินเดียก็มี ฮ่องกงไต้หวันมาเลมีหมดนะสิงคโปร์ก็มีพระศรีอริยเมตไตร แล้วเขาก็ด้วยความคิดว่าเขาศรัทธาเขาเลื่อมใส มันก็เลยสร้างนิทานพื้นบ้านเพื่อทำให้เป็นแดนเกิดของตนของตนอย่าว่าแต่อะไรเลยครั้งหนึ่งในอดีตกาลเราก็เคยเรียนศึกษามาว่าพระพุทธเจ้าเสด็จมาที่
อ๋อประเทศ
ฮะ
ที่ที่สุวรรณภูมิไม่ใช่ไหมฮะที่นครปฐม
ไม่ใช่ สระบุรีเนี่ย
มีรอยพระพุทธบาท
เออรอยพระพุทธบาทจริงๆแล้วมันของทำขึ้นมาที่หลังชั้นหลังเอง แม้แต่รอยพระพุทธบาทอะไรสี่รอยที่อะไร จังหวัดอะไร เออนั่นก็ของทำขึ้นมาที่หลัง เพราะในตำนานไม่เคยแม้แต่นิดเดียวที่พระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จสุวรรณภูมิ
มีแต่สายที่มาเผยแผ่
ใช่ ดังนั้นก็แล้วแต่คนศรัทธาก็จะปั้นแต่งเรื่องราวเพื่อจะให้เกิดคืออยากเป็นญาติอ่ะเหมือนเหมือนกับที่เราเรามาทำบุญในวันเกิดพระโพธิสัตว์เราก็อยากแสดงความเป็นญาติ อยากแสดงความเป็นญาติต่อพระมหาโพธิสัตว์เจ้า ไม่ได้มีอะไร ครับ ครับจบ
คุณชาครับ
วิสัชนา
กำลังฝึกนั่งสมาธิอยู่จิตไม่ค่อยอยู่กับลมหายใจจะมีวิธีแก้ไขอย่างไรจำเป็นต้องภาวนาหรือไม่
ไม่อยู่กับลมหายใจก็ให้มันอยู่กับตัวแต่อย่าอยู่กับอารมณ์ ถ้าเมื่อใดที่เราไม่อยู่กับลมหายใจแสดงว่ามันก็หยาบหรือมันละเอียดไปเราก็ไม่อยู่กับตัว ให้จิตกับตัวมันรวมกัน แต่อย่าไปอยู่กับอารมณ์ถ้าอยู่กับอารมณ์แล้วมันจะฟุ้งมันจะไปของมันเรื่อย จบ
ถูกใช่ไหมฮะที่ว่าเวลาหายใจเราก็รู้สึกมีสติสัมปชัญญะอยู่กับตัวเราขณะที่กำลังหายใจอยู่ไม่ใช่อยู่แค่ลมหายใจที่เข้าหรือออก
ได้ถ้าอยู่กับลมหายใจก็ต้องอยู่กับลมหายใจ แต่ถ้าอยู่กับลมหายใจไม่ได้ก็ไปอยู่กับตัว
เอาอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้แล้วแต่
เออ
แต่ไม่จำเป็นต้องต้องมีคำบริกรรมเฉพาะก็ได้
ไม่ต้องไม่จำเป็นต้อง ถ้ามีคำบริกรรมมันก็จะไปอยู่กับคำบริกรรม
ได้ครับ
ให้ชัดเจนไม่ใช่เอ่อหายใจเข้าพุทหายใจออกโธสุดท้ายเนี่ยจิตมันอยู่กับลมหายใจหรือโยกอยู่กับการบริกรรม
หายใจออกโท การบริกรรมอยู่ในคำคำบริกรรม
มันไม่รู้อยู่กับอะไร สุดท้ายกูไม่อยู่กับมึงแล้วกูก็ไปอยู่กับผัวกูลูกกูเมียกูอะไรไปเรื่อยเปื่อยเพราะมันไม่รู้จะอยู่กับอะไรไงแต่ถ้าหายใจเข้ารู้ว่าลมกำลังเข้าหายใจออกรู้ว่าลมกำลังออกอย่างเงี้ยจิตมันก็มีที่อยู่อันเดียว
เคยได้ยินว่าหลักการหายใจที่ถูกต้องเนี่ยอย่างน้อยหายใจเข้าเนี่ยลมท้องน่าจะต้องพองหายใจออกท้องแฟบด้วย มันจะช่วยเพิ่ม
หลักการหายใจที่ถูกต้องก็คือรู้ว่ากำลังหายใจนั่นแหละถูกต้องส่วนมันจะแพบมันจะพองเนี่ย ไม่อีกนั่นมันเป็นกริยาอาการ
ใช่แต่ว่ามันมันจะช่วยก็เรียกว่าฝึกอะไรชี่กงหรืออะไรมา
เออ เรากำลังเอากรรมฐานหรือเอาสุขภาพ
ไปด้วยกันได้
เอาไปด้วยกันด้วยเหรอโอ้ถ้าอย่างนั้นก็ต้องยกด้วย
ไปด้วยกันได้
จบ
สาธุครับ ทีนี้ก็มาถึง กราบเรียนหลวงปู่นะครับ คนตอนที่คนเสียชีวิตไปแล้วพวกแว่นตาสร้อยพระไม่ได้ใส่ไปให้ ไม่ได้ใส่ให้ไปในตัวในโรงเวลาเผาศพไปแล้วจะทำอย่างให้เขาได้รับ และใส่เสื้อผ้าไม่ทันตอนเสียชีวิตทำบังสุกุลแล้วบริจาคให้คนอื่นเขาจะได้รับไหมหรือเผาไป
เอาเอาถวายวัดที่ลูก เอามาถวายวัดก็เชื่อกันอย่างนั้นนะ เอาอะไรนะนาฬิกายี่ห้ออะไรนะ ไม่ใช่นี่นาฬิกายี่ห้อ
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ระบุฮะไม่ได้ระบุ
เออไม่ได้ระบุเหรอถ้าจะถวายวัดนี้ก็ต้องโรเล็กเท่านั้นนะ โรเล็กหรือไม่ไอ้ไอ้พวกกระจอกกระจอกอย่ามาถวายนะเสียเวลาอุทิศส่วนกุศล แม่มันกลัวผีไม่รู้เวลา ปัญญาอ่อนแท้ๆ <laughs> จบ
ครับก็มาถึงหมวดสุขภาพนะครับบอกว่าน้ำมันมะพร้าวสามารถนำมาใช้หยอดตาได้หรือไม่หากใช้ได้ควรทำอย่างไรคุณพ่อเป็นต้อหินบอกว่าหยอดแล้วรู้สึกดีขึ้น แล้วก็อันที่สองคือหากทานยารักษาต่อมลูกหมากโตจนสามารถปัสสาวะได้เองแล้วต้องทานยาต่อไปเรื่อยๆหรือไม่
ทานไปสักพักหนึ่งสักสองสามเดือนอย่าเพิ่งไปไว้ใจว่าต่อมเคยมีคนไข้พอเป็นโรคต่อมลูกหมากโตแล้วกินยาหลวงปู่ให้กินยาพอกิน กินไปสองสามอาทิตย์ ปัสสาวะคล่องหยุดแล้วหายไปปีกว่าๆโผล่มาอีกเยี่ยวไม่ออกอีกแล้ว ลองไป มันกลัวจะกินยาเยอะหรือมันกลัวจะเปลืองยาก็ไม่รู้อะ ว่า บอกให้กินยาเนี่ยที่จริงแล้วมันกินไปสักสองอาทิตย์แล้วหยุดไปสักสามสี่วันแล้วก็มากิน คือถ้าอายุมากๆเนี่ยเราไม่เขาเรียกว่าไม่ทะลวงท่อเนี่ยนะ ทั้งระบบเลือดระบบท่อต่างๆเนี่ยมันจะอุดตันลง แล้วยิ่งเราเป็นคนอายุมากแล้วขี้เกียจจะเดินเนี่ยหลวงปู่จึงบอกว่าว่างๆก็หายาละลายริ่มเลือดยาขยายหลอดเลือดยาละลายไขมันกินบ้าง ติดเอาติดไว้ที่บ้านแล้วถึงเวลาก็สักสองสามอาทิตย์กินทีหนึ่ง กินติดต่อกันสักสองอาทิตย์แล้วก็หยุดไปสักอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วก็มากินอีกสักทีหนึ่งเขาเรียกว่าทะลวงท่อล้างท่อมันเสียบ้าง หรือถ้าไม่กินยาก็ไปกินอาหารอาหารที่มันละลายไขมันมีอะไรบ้างอาหารที่มีรสเผ็ดร้อนฉุน แล้วก็ขมอย่างเงี้ยเป็นต้นเผ็ดร้อนฉุนขมเนี่ยมันมีฤทธิ์ที่สำหรับที่จะละลายไขมันในเลือดและก็ละลายริ่มเลือดได้ ทีนี้เราจะกินอาหารแบบนั้น ถามว่ากินทุกวันได้ไหมบางทีบางครั้งสถานภาพของชีวิตเราก็ไม่สามารถกินรสเผ็ดร้อนฉุนได้เช่นเป็นแผลในกระเพาะเป็นกระเพาะบางโรคกระเพาะคือไอไอถุงไอไออะไรอ่ะผนังกระเพาะบางอย่างเงี้ยไปกินเผ็ดร้อนฉุนก็แสบ นะก็ต้องมาอาศัยยา นะก็ต้องกินเอ่อกินจนกว่าเราแน่ใจว่ามันจะไม่กลับมาเป็นอีกเหมือนกับมีคน เป็นโรคมะเร็งกรามช้างอ่ะ เข้ามานี่ต้องแบกมานะ ฉันรักษาอยู่ กี่เดือนสองสามเดือนหายปกติดีแล้วเลิกกินยาหยุดกินยาเป็นใหม่กลับมาเป็นใหม่
ต้องแล้วแล้วมันจะต้อง
หายไปสองปีนะ
มันจะต้องต้องพิสูจน์เนี่ยฮะต้องไปตรวจค่าเกล็ดเลือดอะไรไหมฮะ
เขาค่าเลือดเขาดี
หมายความว่าถึงจะต้องกินต่อเนื่องอย่างน้อยอีกสองเดือน
คือไปเช็คค่าเลือดแล้วก็ค่าเลือดเกือบปกติ
ต้องกินต่ออีกสองเดือน
เราก็บอกว่ากินจนกว่ามันจะมั่นใจว่าเช็คแล้วมันไม่มีเลยหรือไม่เหลือเลย
ครับ
แต่ความขี้เกียจกินยา
คืออย่างน้อยต้อง เฉลี่ยต้องประมาณอีกสองเดือนหลังจากดีขึ้นหรือหายแล้ว
คือยาไทยในคุณมันไม่ใช่ยาเคมีเพราะฉะนั้น
ใช่มันไม่ได้ถูกปรับ
เออมันต้องใช้จำนวนมากกับการที่จะทำให้มีฤทธิ์และลดพิษเท่ากับยาเคมี
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ดังนั้นการเรากินยาสมมติว่าเรากินยาแก้ปวดเคมีเนี่ยหนึ่งสัปดาห์แต่ถ้าเรากินยาไทยเนี่ยอย่างน้อยต้องสองสัปดาห์ ต้องเพิ่มอีกเท่าตัวหรือสองเท่าตัว
ครับ
แต่ว่ามันไม่ไม่เป็นผลเสียต่อตับและไตเท่านั้นเองในระยะยาว
ตอนตอนที่มาได้ยินหลวงปู่พูดอะไรน้ำอ้อน้อยออยอะไรสักอย่างเนี่ยผมอยากถามว่า ถ้าถ้า
น้ำอ้อน้อย
เอ่อ ถ้าสมมุติว่า มีคนมาคือคือหลวงปู่อยากอยากให้ระบบสาธารณสุขเมืองไทยเนี่ยเขารองรับภูมิปัญญาที่เกี่ยวกับสมุนไพรอะไรต่างๆเหล่านี้อย่างไร
รองรับอะไร คุณขนาดกระบวนการศึกษาของแพทย์แผนไทยเนี่ยเขาจะเรียนจบมาแล้วยังไม่มีปัญญาประกอบการเลย เพราะวิทยาฐานะรัฐบาลไม่ยอมรับกระทรวงกรมการศึกษาไม่ได้ยอมรับสาธารณสุขก็ไม่ได้ยอมรับ ไม่ได้ให้วิทยาฐานะเขาอ่ะ ที่เขามาโวยกันตั้งกี่พันอัตราฉันอ่านหนังสือพิมพ์เจอ เขาเรียนจบมาเมื่อปีสองปีที่แล้ว
ครับ
จนบัดนี้ยังไม่ได้รับวิทยาฐานะเลย
ซึ่งตรงนี้ฮะผมก็เลยอยากกลับไปถามว่าจริงๆแล้วมัน
ก็จริงๆแล้วมันก็คือ
คนที่มีภูมิปัญญา
บ้านเมืองเราไม่สำนึกถึงคุณแผ่นดินเนี่ยไม่สำนึกถึงคุณกำพืช ของบรรพบุรุษ ไม่คิดว่านี่คือวิชาของบรรพบุรุษที่เป็นประโยชน์มายาวนาน คิดแต่ว่าอาศัยฝรั่งเป็นเหตุ ก็เลยเลยเห็นว่าไอ้วิทยาฐานะ ของแพทย์แผนไทยมันไม่ควรจะให้เพราะมัน มันต้อยต่ำไม่ถูกต้อง แล้วก็เรียนกันมาเสียเวลาเปล่าตั้งกี่ปีแล้วก็เลยไม่ได้ได้วิทยาฐานะเขาก็ต้องโวยวายกันจนกระทั่งรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขกับกระทรวงอะไรศึกษาธิการออกมาพูดว่าต้องมีคอร์สมีกติกามีระเบียบมีกฎเกณฑ์ต้องเรียนกี่ปีจึงจะได้ผ่านสอบผ่านวิทยาฐานะ
ศึกษาธิการ
แพทย์แผนไทยอะไรมาพูดอะไรตอนนี้ ที่ตอนเขาเรียนทำไมไม่สอนไม่พูด
ก็อันนี้มันเป็นปัญหาที่ว่าคนที่จะมีคุณวุฒิพอที่จะรับรองเนี่ยคล้ายๆว่าเขาก็ไม่ค่อยมั่นใจฮะคือมันจะเป็น เหมือนกับหลักพุทธก็คือคล้ายๆมุขปาฐะนะหลวงปู่คือคนนี้มีความรู้ถึงจะสอนสายทอดต่อและคือจะมั่นใจว่ามาจากผู้มีความรู้จริงๆแต่ปรากฏว่าที่ผ่านมาตัวหลักสูตรเองตัวผู้สอนเองก็ไม่ได้เด่นมากมันก็กลายเป็น
คุณแทนคุณปัญหาเรื่องตรงนี้มันอยู่ที่กระบวนการต้นน้ำ
ครับ ครับใช่
กระบวนการต้นน้ำว่าคุณจัดระบบไปพร้อมที่จะรับเขาเข้ามาเรียนไหม หรือว่ารับมาโดยสักแต่ว่ารับ ถ้าคุณจัดระบบมาพร้อมกับการเรียนเนี่ยตรงนี้คุณไม่ต้องมาพูด
ครับใช่ปัญหามันอยู่ตรงตั้งแต่ต้นทางอยู่แล้ว
เออเพราะฉะนั้นมันแสดงออกถึงความมักง่ายสับเท่าและทำโดยไม่คิด
ครับครับ
ไม่คำนึงถึงปัญหาที่มันจะเกิดคือทำให้มันหมดไปวันๆมีคนมาสมัครเรียนรับเรียนไปส่งๆแต่วิทยาฐานะจะรองรับได้แค่ไหนไม่ไม่ไม่สนใจ แล้วเรียนจบมาแล้ว ได้วิทยาฐานะแล้วจะไปทำงานในโรงพยาบาลก็อ้างว่าไม่มีแผนกอีก
ครับ
ไม่มีแผนกแพทย์ทางเลือกเดี๋ยวนี้ซึ่งเข้าใจว่าเขาก็น่าจะเริ่มมีแล้วนะบางโรงพยาบาล
มีฮะหลายโรงพยาบาลก็มี
แต่เป็นโรงพยาบาลเอกชนโรงพยาบาลรัฐไม่ค่อยมี กลับเป็นเรื่องแปลกเพราะว่าบอกว่าไม่มีอัตราอ้างว่าไม่มีงบประมาณแต่โรงพยาบาลเอกชนนี่เขามีแพทย์ทางเลือกเพราะมันเป็นอาชีพมันเป็นสินค้า มันเป็นตัวเลือกหนึ่งให้ลูกค้าว่าคุณไม่ชอบตรงนี้คุณฉันก็มีตรงนี้
และขายดีด้วยนะฮะ
เออใช่
เพราะว่าผมคนหนึ่งอะชอบแพทย์ทางเลือกชอบกว่าแพทย์ทางหลักเพราะผมรู้สึกว่า
มาวัดอ้อน้อยสิ
มาถึงถึงชอบมาบ่อย ยาก็ดีฮะ
เพราะฉะนั้นปัญหามันอยู่ที่ว่า คือ ไอ้ไอ้หัวมังกุฎอะจ่าฝูงเราอะ
อ่ะ
มันไม่กระดิกหางไม่กระดิกหูมันก็ยากที่จะให้คนตามอะทำอะไรได้ตามเหตุตามปัจจัย
พูดแล้วโฆษณาหน่อยเมื่อเช้าแม่ปวดหลังก็เอายาหลวงปู่ทาดีขึ้นยาตัวที่เป็นคล้ายๆน้ำมันน้ำมันมวยคล้ายๆน้ำมัน
ยาอะไร เหรอ อ๋อ
สีเหลืองๆน้ำมันชื่ออะไร
ลูกวิ่ง
อ่ะลูกกลิ้ง
เทพโอสถ
เทพโอสถ
เออ
ดีฮะดีคือ
ดีไหม
คือเข้าใจว่าพออากาศเย็นมากๆแล้วท่านจะกล้ามเนื้อมันจะมันจะมีปัญหาก็ปวดหลังมาก
คุณ
ปกติถ้าทาเนี่ย
ต้นเหตุจริงๆอ่ะมันไม่ใช่มาจากกล้ามเนื้อไม่ใช่มาจากอาการเคล็ดขัดยอกและปวดหลังนั่นคุณแก้ที่ปลายเหตุละ
ฮะ ครับ
ต้นเหตุจริงๆคุณจะต้องไปหายาละลายริ่มเลือดกับขยายหลอดเลือด
แม่เป็นโรคหัวใจอยู่แล้วทานอยู่บ้างเหมือนกัน
เออเพราะนั่นแหละคือสาเหตุที่ทำให้เกิดอาการปวดหลังเพราะว่าเมื่อเลือดไปเลี้ยง ไปเลี้ยงกล้ามเนื้อส่วนนั้นๆไม่ได้มันจะมีอาการปวดชา ต้องแก้ที่ต้นเหตุไอ้นั่นเป็นที่ปลายเหตุแล้วน้ำมันน้ำมันร้อนพอทาแล้วเนี่ยเลือดมันก็จะไปเลี้ยงแล้วมันก็จะทำให้เบา
ครับ
แต่จริงๆแล้วต้องกินยาละลายริ่มเลือดขยายหลอด
ผมไม่ควรจะไปนวดเนิร์ดอะไรไม่ไม่
เอ่อได้ในระดับหนึ่งก็แก้ตามอาการแต่ถ้าสาเหตุจริงๆแล้วมันมาจากเลือด
เลือดไปเลี้ยงเลี้ยงกล้ามเนื้อส่วนนั้นไม่พอ
เลือดลม เอ่อไปเลี้ยงกล้ามเนื้อไม่พอ
หลวงปู่สนใจการฝังเข็ม
เลิกแล้ว
เลิกแล้ว
ฉันสาบานว่าฉันจะไม่หยิบเข็ม
อ้าวทำไมฮะ
สมัยก่อนเคยหยิบ
แล้วทำไมต้องต้องหนักหนาขนาดต้องสาบานด้วย
ก็ มันมีเหตุว่าเราไปฝังเข็มให้เขาสามจุด อาการเขาดีขึ้นแล้วตอนหลังมันก็มาอ้างว่า ฝังแล้วอาการแย่ลง แล้วเราไปดูรูเข็มเนี่ยมันไม่ใช่สามจุดมันปาเข้าไปสิบกว่าจุด
เอาไปไปฝังที่อื่น
ถามไปถามมาก็บอกว่าไปฝังที่อื่น
ก็ไม่น่าจะเกี่ยวกับหลวงปู่
ก็เกี่ยวที่มันก็มาโทษเราไง
ผมผมว่าฝังเข็มดีนะฮะ
แล้วฟรีด้วยนะ ทำให้มันฟรีด้วยนะ
ฝังเข็มกับครอบแก้วอะผมว่า work
ครอบแก้ว ฉันไม่ทำปัญญาอ่อนเกินไป
มันทำให้เลือดลมไหลเวียนเนี่ย
ฮะ
มันก็ทำให้เลือดลมไหลเวียน
มันแค่เอาเลือดจากผิวหนังออกเฉยๆ เอาแค่เลือดเอาแค่ เลือดฝอยที่อยู่ใต้ผิวหนังออกมาเฉยๆอย่างนั้นก็เอาไม้ตีหัวคุณให้เลือดออกก็จบแล้วก็จะดีขึ้น
ได้ผิว อันนั้นมันเจ็บ
เออ มันไม่มีอะไรพิสดารไปมากกว่านั้นยกเว้นตามข้อ
ครับครับ
ปวดตามข้ออย่างเงี้ยโรคเหล่านี้จะใช้ได้หรือไม่ก็ดูดดูดพิษ อย่างเงี้ยได้โดนงูกัดแมลงกัดต่อยอย่างเงี้ยเอาเลือดใต้ผิวหนังออกอย่างเงี้ยได้แต่ถ้าหากว่าเป็นโรคไตโรคตับเบาหวานหัวใจความดันแล้วก็ดูดปูดปูดปูดเฮ้ยปัญญาอ่อน
เอ๊ะเดี๋ยวนี้พูดถึงโรคโรคไตใช่ไหมฮะเขาที่เขาเพิ่งมีการเตือน
เอ้าน้ำยาปรับธาตุดีชั้นหนึ่งเลย
ใช่ไหม
สุดยอด
ช่วงนี้เป็นช่วงโฆษณาพิเศษ
กินแล้วกินแล้วลูกดกเลยนะ
โอ้
น้ำยาปรับธาตุ
น่าสนใจเขาเพิ่งมาเตือนไอ้กระทรวงสาธารณสุขเพิ่งมาเตือนว่าอะไรนะจะมีคนไทยเป็นโรคไตเพิ่มขึ้น
สนใจนะ เออน้ำยาปรับธาตุฉันนะคนเป็นโรคไตอ่ะ
เท่าไหร่สองล้านกว่าคน
กินเข้าไปแล้วรับรองไตไม่ต้องฟอก
โดยที่เราต้องรู้ก่อนไหมว่าเราเป็นธาตุเจ้าเรือนเราเป็นอะไรดินน้ำลมไฟ
ไม่ต้องเพราะมันปรับธาตุ
ปรับได้หมดเลย
มันปรับสมดุลของธาตุ
สุดยอดครับ
เออใช่
ยาปรับธาตุ
กินแล้วคือคน กินแล้วเขาบอกว่าคึกอายุเท่าเท่าคุณเนี่ยเขาบอกกินแล้วคึกแต่ว่าหลังจากหมดฤทธิ์ยาแล้วไม่เพลีย
โอเคครับเดี๋ยวจะไปลองดู
เออลองช่วยทำมาหากินหน่อย
ครับ มีช่วงโฆษณาบ้างอะไรบ้างนะครับ เอ่อกับนมัสการหลวงปู่นะครับดิฉันทานยาสมุนไพรลดความดันโลหิตสูงเบอร์สามสิบสามทานครั้งละสองเม็ดทานครั้งแรกเป็นผื่นขึ้นครั้งที่หนึ่งถึงสอง สามก็ยังเป็นผื่นเหมือนเป็นลมพิษเลยใช้ยาเทพโอสถทาผื่นจึงยุบลงถามหลวงปู่ว่าลูกทานต่อไปดีหรือไม่ที่วัดความดันสูงขึ้น สองร้อย โอ้สูงมากเลย
ยาความดันเนี่ยจริงๆแล้วไม่แน่ใจว่ามันจะมีตัวไหนที่จะทำให้เป็นผื่นได้นะ อาจจะเป็นเพราะคุณแพ้สมุนไพรบางตัวหรือเปล่า หรือไม่ก็ไปทานยาอย่างอื่นควบด้วยหรือไม่บางทีบางครั้งเนี่ยคนกินยาไทยด้วยแล้วก็ยาฝรั่งด้วย ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดเป็นผื่นได้แต่ถ้ากินแต่ยาไทยอย่างเดียวเนี่ยแล้วเป็นผื่นเนี่ยแนะนำว่ายาที่ยาลดความดันแล้วอยากจะกินเนี่ยให้กินคู่กับยาปรับธาตุหรือถ้าไม่ก็กินคู่กับน้ำใบตำลึงอ่ะ น้ำใบบัวบกก็ได้น้ำต้มตำลึงก็ได้เป็นกระสายยา ความดันจะลดเยอะเลยล่ะ จบ
สาธุครับ เอ่อ กราบขอความเมตตาจากหลวงปู่ปัจจุบันทำการสวนกาแฟ อาทิตย์ละหนึ่งครั้งเพื่อรักษาโรคไมเกรนแต่นี้เขาขีดออกนะฮะแต่ว่าเอ่อบอกว่ากราบปุจฉาว่าสูตรการสวนกาแฟมีข้อดีข้อเสียอย่างไรควรทำต่อไปหรือไม่
เอาอะไรมาคิด
ดีท็อกนะฮะใช่ไหมฮะหลวงปู่
แก้โรคปวดหัวแต่ให้ขี้
เอามันช่วยทำให้ไม่เครียด <laughs> เกี่ยวไหม
เอาเลยคิด เหมือนกับปวดหัวแล้วทา ทาเอายาหม่องทาหัวโป้งเท้า
ที่ที่หัวแม่เท้า
คิดอะไร
เอามันช่วยล้างพิษ
ปัญญาอ่อน
ล้างพิษไม่ได้
ไมเกรนนี่มันมีพิษอะไร
มันสะสะสม
โอ้ยมันเรื่อง
พิษทางอารมณ์
เรื่องของคนปัญญาอ่อนเชื่อโฆษณาไปส่งเดชสมัยก่อนก็อะไรน้ำลูกยอต่อมาก็ ฟ้าทะลายโจรต่อมาก็น้ำมันมะพร้าวเที่ยวนี้ก็กาแฟสวน อีกหน่อยก็ประหลอดกอกปาก อะไรก็ไม่รู้มั่ว ไม่ได้เกี่ยวกันเลยโรคไมเกรนนี่มันต้องต้อง ควบคุมระบบความดันในสมองและก็เลือด
มันมันทำยังไงได้
ยาที่รักษาไมเกรนดีที่สุดคือน้ำใบบัวบก กับแปะก๊วย
อ๋อแปะก๊วยมันช่วยความจำด้วย
เออ
บำรุงสมอง
ใช่
แปะก๊วย
แปะก๊วยกับน้ำใบบัวบกเนี่ยดีที่สุดแล้วก็ถูกไม่ต้องไปโอ้โห
ควรจะกินสดๆหมายว่าไม่ต้องปรุงแต่ง
น้ำใบบัวบกเขามีคั้นสดๆขายเปล่า เออ
ที่วัดอ้อน้อยมีไหมฮะ อะไรแนวๆนั้นฮะแนวๆนั้นฮะ
วัดอ้อน้อยมีแต่ยาบำรุงสมองแล้วก็รักษาไมเกรนโดยตรงแต่ว่าน้ำใบบัวบกเป็นยาสดซึ่งมันจะต้องทำกินวันต่อวัน ทำแล้วแช่เย็นเอาไว้ก็ตัวยามันก็จะเสื่อม ทำปุ๊บกินปั๊บทำปุ๊บกินปั๊บซึ่งถ้าทำอย่างนั้นมันยาก
ครับ
แต่ยารักษาไมเกรนฉันก็มีทั้งใบแปะก๊วยทั้ง ทั้งใบบัวบกแห้ง
สมัยก่อนผมจำได้ตอนพ่อผมยังอยู่เนี่ยหมอเขาแนะนำให้ทานไอ้พวกใบขึ้นช่ายปั่นเพื่อลดความดัน
เดี๋ยวนี้ก็ไม่อยากกินแล้วอาจจะพอความดันลดแต่โรคตับแต่ไตมา
มันมียูริกสูง
ไม่ใช่ เพราะใบขึ้นช่ายเดี๋ยวนี้มันปลูกธรรมดาที่ไหนอ่ะ
อ๋อมีสารเคมีใช่ไหม
โอ้ยมันฉีดยาทุกครั้งไม่งั้นใบมันไม่มันกลับอย่างนั้นหรอก